อุ้ย โดนโดน
เบรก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 
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เบรก ไม่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้
เออ อู้
อ๋อตาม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 
เดี๋ยว เอาสมบัติครับเรือไปเรือไป
เบรก
โอ้ยโอ้ย
เบรก
โอ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเองเอาเองนักเลย
มาเก็บคันนี้มาเก็บคันนี้
โอ้ยอ้วกว่าแม่เอา
โอ้โห โอ้กูมาเลยอีซี่ใหญ่ เออได้สักที
ว้า
เออ
สวัสดีครับ พบกับผม MEK_MTF นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปตกปลาแนว light jig กันนะครับ ก็จะพาไปตกปลากันที่แนวกองปะการังเทียมนะครับ วันนี้ก็มาด้วยกัน 2 คน ก็จะเอาอุปกรณ์จากค่าย Pioneer และโอคุมามาใช้งานให้ชมกันนะครับ วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับผม
พุ่งไปเร็วกว่าจะไป
เบรก
โอ้ยโอ้ย
เบรก
โอ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเองเอาเองนักเลย
มาเก็บคันนี้มาเก็บคันนี้
โอ้ยอ้วกว่าแม่เอาละถ้าไม่ชนงั้นถ้าไม่ชนไม่ใช่แล้ว
โจ กระโชบใหญ่ทำไมชอนกระโชบใหญ่
เออ เก็บลองไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ลองดูอยู่นี่
อยู่ใน กลองนั้นนะแต่ปลากันน้ำมัน หมดแล้วนะครับ กับคันโอคุมาเซราโน PE 24นะครับคันนี้
เหยื่อบิ๊กไตเติ้ล
อุ้ย
ครับ
คาดกลาง
ไปไกลดิ โอ้ เมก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 
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เมก เ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้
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 โห
ตาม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 อยู่
เดี๋ยว เอาสมบัติครับเรือไป เรือไป กำลังนำพุกไส้อยู่เลยอะไรเนี่ย ช่อนแน่นอนไปอย่างนี้ สะดุ้งเลยอ่ะ
เมฆไม่มี
ไม่ได้คอยตามคอยตามคอยตาม
ร้องไม่มีเมฆ
เดี๋ยวนะ ไปอีกรอบเลยครับ หวานนิดนึง โอ้ยโอ้ย
ซูมอยู่ที่เรื่องซูม ซูมมันออก
ไม่ต้องทุ่ม
ไม่พอเลี้ยว มันซูมอยู่
ลองปรับเลย โอ้ย คันโอคุมาเซราโนนะครับ PE 13ประกบคู่กับรอก Pioneer Evo เบอร์ 2000 สายก็ Infinia Prestige Plus P1 นะครับตัว Multi Color นี่ แล้วก็สายหน้า 20 ปอนด์ <laughs> เล็กนิดเดียว
ใต้ตัวนี้เนี่ย
<laughs> นี่ น่าจะเป็นช่อนแน่ๆเพราะมันเหินนิดหน่อย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ขึ้น ค่อยๆเล่นนะครับ กินแนวเดียวกับตัวเล็กเดียวเลยเบอร์ นี่
เหยื่อสีเดียว
เห็นสายช็อคแล้วนะครับนี่ช็อคเอ้ยไม่ใช่ อินซี่อินซี่อินซี่ <laughs> แล้วสายหน้าไม่มีสลิง
เฮ้ย
เตรียมตะขอก่อน อินทรีใหญ่เว้ย โอ้โห
แล้วครับวัดดวง
หน้าหวาดเสียวกับช่อนทะเลอีกตอนนี้ จูงมาจูงมา
นี่พอได้พอเกี่ยว
แต่ไม่เกี่ยวเองได้
อย่าห้าวนะ
ไม่ เขาค่อยเล่นนะครับ น่าหวาดเสียวเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปทางนั้นโอ้โห โอเค หมดแรงหรือยัง โอ้ยเกี่ยวจมูกมาเลยตัวนี้ เกี่ยวจมูกมาเลย ยังไม่ยอม มันยังไม่ยอม เฮ้ย
แต่ต้องมันเยอะ
สองอัน เกี่ยวไม่โดน ไอพัดเรือ สั้นไป จับสั้นไป นิดเดียวนิดเดียว
มีตัว
โอ้ยเกี่ยวไม่เข้า ตุกไม่เข้าเลยเดียว แล้วก็สะบัดโดนสายหน้าขาดเลย
เหยียบ
อุ้ย โดน น่าจะเป็นสละ หรือเปล่า ไม่ใช่ แก้มบางอ้าว ไอเปีย นี่ ไซส์ปลาทอดนะครับผม โอเคปลดปลาแล้วไปหากันต่อครับ ไม่อยู่ เรียบนะ ไม่ใช่เรียบ NC ลาวะไม่ใช่
เป็นไปได้ ซึ่งมันมีเป็นไปได้
วิ่งเงินเดินไง
ข้าว
ฮะ
สี่มา
เรียบอะ
เรียกว่าอินซี่
เรียบนะ เป็นไปได้ว่าเป็นเรียบ
อินซี่
NC เหรอ
อินซี่หรอ
โอเค โอ้ ตกเล่น โอ้ PC ใหญ่ ตะคอแม่เนี่ยวะอ๋อนี่ อ๋อ ออกไม่หยุดเลย
ไทเกอร์ครับ
รอก Pioneer Tiger นะครับกับคัน Okuma Serrano P13 สายก็ Infinia Prestige P1 สายหน้า30 ปอนด์โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ยังไม่มีสลิง
<laughs> สลิงก็ไม่มีปลาก็ฟันคม
ถ้าขาดก็ตัวที่สี่
<laughs>
เด็กเล่นหวานๆนะครับ
ไม่เอาคอนเทนต์แล้วนะครับเอาปลาบ้างดีกว่า
<laughs>
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ปลดกล้องหน่อย โอเค โอ้มาแล้วอีซี่ใหญ่ ได้สักที <laughs>
ว้าว shimmer ครับ shimmer
Shimmer สีใหม่นะครับผมขนาด40 กรัม นี่
อ้วนตุ๊บเลยว้า
นี่เข้ามุมปากพอดีเลยนะครับ รอดไปสายเป็นรอยนิดนึง <laughs> นี่กับอุปกรณ์ชุดนี้เลย คานโอคุมาเซราโน่นะครับ PE13 สายก็ รอกก็ Pioneer Tiger นะครับรอกรุ่นใหม่เลย สายก็ Infinia Prestige ครับ12 P1 สายหน้า30 ปอนด์ อะไร โดนอีกแล้วอ่ะ ยังเตรียมตัวไม่เสร็จเลยอ่ะคนด้านหลังโดนอีกแล้ว
เกี่ยวไม่เกี่ยว
ครับ นี่ แป๊บนะครับ กล้องไป เกี่ยวส่งมาเดี๋ยวขอเปลี่ยนกล้องนิดนึง เปลี่ยนกล้องในการถ่ายทำนิดนึง โอเค โดนแล้วนะครับโดนอีกแล้ว เมื่อกี้ยังนั่งผูกสายหน้าอยู่เลย เฮ้ยเฮ้ยกูเราเฮ้ยกูเรา มากองนี้ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย ร้อยวันพันปีกองนี้ไม่เคยมีกุเลานะครับ สวิงดีกว่า
มาให้เด็กมันดูนะครับเด็กขาดไป4 ตัวนะ
ถูก
โอเค
มาแล้ว จัดการเองเลย ช่วยแล้ว
คือเรา มาใส่
กินเหยื่ออะไรครับ
ชิมเมอร์40 กรัม
สีชมพู
จากค่ายไทย ไม่เคยผิดหวังนะครับ
อุปกรณ์หน่อยครับ
เจ้าเดิม นะครับ ประกบกับรอก ไทเกอร์ครับ หยดน้ำจิก พระเอกของวันนี้เลยนะครับดูจากร่องรอย นะครับ
เกล็ดปลาท่วมเลย
รุ่นนี้รุ่นมีเกล็ดนะครับ ไทเกอร์รุ่นมีเกล็ด นี่ครับ ได้กลิ่นอะไรไหมครับ
คนขี้โม้ครับกลิ่นคนขี้โม้
ขิงไงขิง
โอเคเดี๋ยว
เฮ้ยลาวนะ เฮ้ยลาว เฮ้ยลาว
ตัวไร
มีน้ำนะมีน้ำนะ
อ๋
โอ้ ไอ้ปู
อ ตัวฝักยาว
ไอ้ปู
ฝูงไอ้ผู้แน่เลยเนี่ยในจอเนี่ย เฮ้ยไม่อยู่โอ้ยกัดซ้ำกัดซ้ำ อะไรเนี่ยเรียบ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  ฝูงมาทั้งฝูงเลย โอ้มากินจะถึงผิวน้ำอยู่แล้ว โอ้โห
ขึ้นเลยขึ้นนะ ขึ้นนะขึ้นนะ
ยัง โอ้แว้นดีเหลือเกินตัวนี้ ฮึบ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 นี่มาแล้ว เฮ้ย ในที่สุดก็โดนกับเขาบ้าง โอเค นี่นะครับปลาสละไซส์ประมาณ 7-8 ขีด ไซส์เกือบโล อุ้ย ก็ได้กับอุปกรณ์ชุดนี้นะครับ Okuma Serrano PE 13นะครับผม ประกบคู่กับรอก Pioneer Evo เบอร์ 2000 สายก็ Infinia Prestige Plus ถัก 12 PE 1นะครับ ตัว Multi Color สายหน้าก็ Fluorocarbon Invisible 30 ปอนด์ โอเค เดี๋ยวปลดปลาแล้วตกกันต่อครับผม หนักหนักเลยตัวนี้หนักเลย ตื้อเลย โอ้ปลาคันสั่นดุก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 
จะเป็นผู้ชมที่ดี
เอ๊ะ ทำไมมันไปไปมามาเริ่มไม่หนักแล้ววะ ฮะ อ๋อไอเปียไอเปียเนี่ยเลย เฮ้ยเฮ้ยอะไรตามมาอะไรตามมา เรียบตามมา สละตามมา ยกมาเลยแล้วกัน นี่ กับอุปกรณ์ชุดเดิมเลยครับผมนี่
เรียกมาตามเมื่อกี้ได้เปีย
<laughs> โคตรจังอ่ะ เข้าจองชัดเลย โอเคครับ ก็ตอนนี้กลับเข้าฝั่งมาแล้วนะครับผม เมื่อกี้ก็เจอเป็นพายุไปนะครับ มาทั้งลมทั้งฝนเลย ลมแรงมาก ก็ยังดีที่กลับเข้าฝั่งมาได้นะครับ เจอทั้งฝนตกแล้วก็ลมแรงนะครับทำให้ถ่ายคลิปต่อไม่ได้ นี่ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็เพิ่งล้างเคลียร์อุปกรณ์เสร็จนะครับก็ผลงานครึ่งวันวันนี้ก็ได้กับข้าวกลับบ้านอยู่ได้ทั้งปลาอินทรีปลากุเลาได้หลายชนิดเลยก็พอได้มันอยู่แต่ก็มีปลาใหญ่ขาดไป 2-3 ตัวเหมือนกันน่าจะเป็นเพราะว่าตอนที่กรอสายเข้ารอกเนี่ยผมไม่ได้เช็คให้ดีนะครับสายมันน่าจะเป็นรอยอยู่ก็เลยขาดกลางสายอย่างนั้นขาดอยู่ประมาณ 2-3 รอบก็แต่ละรอบที่ขาดก็คือติดปลามีไซส์ทั้งนั้นเลยก็แอบเสียดายเหมือนกันแล้วก็อุปกรณ์ที่ผมใช้วันนี้นะครับคันที่ผมใช้ก็จะเป็นคัน Okuma Serrano นะครับใช้ทั้งชุด bait แล้วก็ชุด spin เลยจะเป็นตัว weight PE 13นะครับผมส่วนรอกที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นรอก Pioneer Tiger นะครับเป็นรอก bait งาน jigging แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Pioneer Evo รอก spin นะครับผมส่วนสายที่ใช้เนี่ยก็เป็นสายรุ่น Infinia ทั้งคู่เลยตัวนี้เป็นถัก 12 นะครับก็วันนี้ก็ใช้งานได้ดีทั้งคู่เลยชุดที่ผมใช้เนี่ยก็ราคาไม่แพงมากนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่เพิ่งเริ่มต้นที่อยากจะสร้างอุปกรณ์ชุด jig สำหรับลงทะเลอย่างคัน Serrano เนี่ยราคาก็จะอยู่ที่1,000 กว่าบาทประมาณ 1,600 1,700 ส่วนรอก Evo เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กลางๆรอก Tiger ก็ประมาณ 2,000 กลางๆเหมือนกันถ้าจำไม่ผิดนะรวมทั้งชุดทั้งสายคันรอกแล้วเนี่ยประมาณไม่เกิน 5,000 ถือว่าราคายังไม่สูงมากสำหรับ อุปกรณ์งานทะเล ก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับ จากที่ได้ลองใช้มา 2-3 ทริป ก็ฝากไว้ด้วยครับ อุปกรณ์จากค่าย Pioneer แล้วก็โอคุมาครับผม ถ้าเกิดว่าสนใจสินค้าตัวไหนที่ผมใช้รุ่นที่ผมใช้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้นะครับ ที่ร้านลูกโป่งฟิชชิ่งนะครับผมก็มีบริการให้เหมือนกัน ส่วนวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ